ในลำดับต่อไปค่ะ เราจะได้ชมการเดินแบบชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ โดยนักศึกษาสจล.ชุมพรค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชนิยมเรื่องของการใช้ผ้าไทยมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะคะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศมั่นครั้งนั้น ก็ได้มีนักหนังสือพิมพ์ชาวต่างชาติก็ขอสัมภาษณ์ แล้วก็ได้ทรงนะคะนำเสนอสนับสนุนส่งเสริมการแต่งกายที่เป็นแบบไทย เมื่อพระองค์ยังเป็นพระคู่หมั้นนะคะ ก็ได้ใช้ผ้าไทย ผ้าซิ่นไทย ส่วนชุดในพระราชพิธีอภิเษกสมรสค่ะ ก็ได้ชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทย เมื่อพระราชพิธีได้ผ่านไปแล้วนะคะ พระองค์ก็ได้ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานนะคะ ต่อมาเรื่อยๆค่ะ และก็ได้มีการแต่งกายแบบไทยตามพระราชนิยม ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ และก็ทรงแต่งกายประจำชาติจนมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ ชุดที่หนึ่งที่เดินออกมานี้นะคะ ก็คือชุดไทยเรือนต้นค่ะ ปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ นักศึกษาสจล.ชุมพร ชุดไทยเรือนต้น ตั้งตามชื่อพระตำหนักเรือนต้น ในพระราชวังดุสิต เป็นชุดไทยแบบลำลอง ในโอกาสที่ไม่เป็นทางการ ตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายหรือผ้าไหม ลักษณะเป็นผ้านุ่งป้ายยาวจรดข้อเท้า ผ้าลายตามขวางหรือตามยาวก็ได้ เป็นคอกลม ใช้ผ้าสีตามริ้วหรือเชิง จะเป็นสีเดียวกับผ้าซิ่น สีตัดกันก็ได้ แขนสามส่วนนะคะ ผู้สวมใส่คือนางสาวเอราวัณ มากสกุล หลักสูตรวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ ชุดที่สองของเรานี้ค่ะ ชุดไทยจิตรลดา ตั้งตามชื่อพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นชุดที่ใช้เวลากลางวัน ลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุดไทยเรือนต้นนะคะ ต่างกันตรงที่คอเสื้อมีขอบตั้ง แขนยาวจรดข้อมือ ผ้านุ่งป้ายเป็นผ้าไหมยกดอกมีเชิง และยกดอกทั้งตัว ใช้เครื่องประดับตามควร นางสาวธันวรัตน์ ธรรมวงแสง หลักสูตรวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ ชุดที่สามที่เดินออกมานี้ คือชุดไทยดุสิต ตั้งตามชื่อพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืนค่ะ ตัดเย็บด้วยผ้ายกไหมหรือยกทอง ผ้านุ่งจีบ เสื้อคอกว้างไม่มีแขน ปักด้วยดิ้นเงิน ดิ้นทองหรือลูกปัด นางสาวอารยาน้อยภักดีผู้สวมใส่หลักสูตรนวัตกรรมอาหารและการจัดการ ชุดที่ 4 ชุดไทยจักรี ตั้งตามชื่อพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ใช้ในงานพิธีกลางคืน ท่อนบนเปิดไหล่หนึ่งด้าน เป็นสบายหรือไม่ปักก็ได้ ตัดเย็บติดกับท่อนล่าง ซึ่งเป็นผ้านุ่งจีบ เป็นผ้าไหมยกทองทั้งตัว หรือยกเฉพาะเชิงก็ได้ ผู้สวมใส่ นางสาวฤทธา choksupajinda หลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง ลำดับที่ 5 ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมาน ในพระบรมมหาราชวังค่ะ ใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืน เสื้อแขนยาวคอกลมมีขอบตั้ง ตัวเสื้อและผ้านุ่งติดกันเป็นชุดเดียว ตัดเย็บด้วยผ้าไหมที่มีทองแกมหรือว่ายกทองทั้งตัวก็ได้ นุ่งจีบแล้วใช้เข็มขัดไทยคาด ผู้สวมใส่นางสาวสุธิดาพรละอองศรีหลักสูตรสัตวศาสตร์ ลำดับที่ 6 ชุดไทยอมรินทร์ตั้งตามชื่อพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มหาสุริยพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง ใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืน มีลักษณะเหมือนชุดไทยจิตรลดา แต่ตัดเย็บด้วยผ้ายกไหมที่มีทองแกมหรือว่ายกทองทั้งตัว ความสวยงามอยู่ที่เสื้อผ้าและเครื่องประดับ ผู้สวมใส่ นางสาวศิริลักษณ์วิเศษ หลักสูตรบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ ชุดไทยศิวาลัยนะคะเมื่อสักครู่นะคะโดยผู้สวมใส่นางสาวปานิสาแซ่จิ้วหลักสูตรบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ สำหรับผู้ชายของเรานะคะ ชุดพระราชทานชาย ชุดไทยแขนยาวคาดเอว ใช้ในพิธีการที่สำคัญ ถือเป็นแบบเต็มยศค่ะ ผู้สวมใส่คู่ที่ 1 ของเรานี้ นายเจษฎานาคแท้ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้ากำลัง และนายณภัทรบุญนำ หลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนคู่ที่ 2 นายกฤษดาพงษานิต หลักสูตรเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืช และนายนาศักดิ์แซ่ตัน หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะลำดับที่ 8 เมื่อสักครู่นะคะ ชุดไทยจักรพรรดิตั้งตามชื่อพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานในพระบรมมหาราชวังนะคะซึ่งผู้ที่สวมใส่ค่ะ นางสาวกนกพรโกไสยหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล และนี่ก็คือชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ และชุดพระราชทานชายนะคะขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับน้องๆ นักศึกษาสจลชุมพร ผู้ได้สวมใส่นะคะ ชุดที่ทรงคุณค่านะคะ เมื่อเราหันไปเห็นครั้งใดเราก็จะรักความเป็นไทยของเราจริงๆ ความมีคุณค่าและการอนุรักษ์ผ้าไทยของเรานี้ เพื่อสืบสานตามประเพณีนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ เราก็ใช้ในโอกาสต่างๆนะคะ ตามความเหมาะสมนี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ และน้องๆก็ได้นำเสนอชุดผ้าไทยพระราชนิยม 8 แบบ เสน่ห์ของผ้าไทยเทิดไทยพระพันปี ประจำปีพุทธศักราช 2569 ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยดุสิต ชุดไทยจักรี ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยจักรพรรดิและชุดพระราชทานชาย ขอบคุณน้องๆนะคะ ทุกๆท่านด้วยค่ะที่ได้นำเสนอนะคะ ชุดที่สวยงามของเรานะคะ ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบของเรานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าความสวยงามตรงนี้นะคะก็นะเราดูแล้วก็สวยจริงๆ แล้วก็อยากจะนะคะเรียกได้ว่าอนุรักษ์ผ้าไทยส่งเสริมให้อยู่ แล้วก็ให้ทุกคนได้รู้จักแน่นอนใครมาประเทศไทยใครมาเมืองไทยของเรา นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอผ้าที่สวยๆนะคะ แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านที่กว่าจะถักกว่าจะทอกว่าจะเรียงแต่ละเส้น และกว่าจะมาเป็นชุดหนึ่งชุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันสนับสนุนกันตรงนี้ด้วยค่ะ